บูมคอลลาเจนพลัส เราได้คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียม ที่มีงานวิจัยทางคลินิก และได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลกมากถึง สามสิบหก ชนิด มารวบรวมไว้ใน บูมคอลลาเจนพลัส เพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญของคอลลาเจนในรูปแบบไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์ที่มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณ ผมและเล็บของคุณแข็งแรงและดูมีสุขภาพดี พร้อมด้วยสารสกัดที่มีวิตามินซีสูง และสารสกัดที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง กาแลคโตอาลิโกซัคคาไรด์พร้อมด้วยแอสตาแซนตินที่เป็น super antioxidant ที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า บูมคอลลาเจนพลัส เพราะความแข็งแรงที่แท้จริงต้องออกมาจากข้างใน